ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกาะหนังละครดัง
โอเคแม่นางเดี๋ยวข้าจะพาแม่นางไปสวนผลไม้แม่นางเดินตามข้ามา
อืมโอเค
อยากกินมะละกอ
ไปดู
มึงนั่งเงียบเฝ้าเรียนไปไอสัตว์
อ้าวไปด้วย
เอ้าก็ครูบอกให้มึงไปเชือดมึงก็เชือดมึงเดินตามมาด้วยกันมา
ไปด้วย
เนี่ยนะข้ามาไปด้วยกัน อันนี้จะเป็นสวนผลไม้จะมีทุเรียนแต่ว่ามันยังไม่ใช่ฤดูของมันมันจะไม่ออกผล
มีองุ่นปะ
องุ่นอยู่นู่นเดินไปอีกหน่อยแต่เราซุ้มแรกที่เราจะมาเจอคือมะม่วง
มะม่วงเออเอาไปทำยำมะม่วงกันดีกว่า
แม่นางลองเป็นชะนีดูไหม
โอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่อยากเป็นชะนี
ลองปีนดูอันนี้ต้องให้ลิงเพไปปีนละ
ต่อยกับกูป่ะ
ได้
สักยกป่ะต่อยกับกูป่ะ
เออได้ตัวเด็กจะไปปีน
ต่อยกับกูป่ะ
ไม่ต้องสอยเราจะใช้ตะกร้อสอยเอา
ใช่แต่ก็เอาสอยมันลงมา
นะไม่ต้อง แม่นางลองสอยดูเอาเลยเหมือนแม่นางเล่นชักว่าวอ่ะแม่นาง
ว่าจุฬา
เหมือนแม่นางชักว่าวอ่ะชักขึ้นชักลงอ่ะสอยอย่างนั้นอ่ะแม่นาง
ยังไงอ่ะพี่ไม่เข้าใจ
เอาจับดิแม่นางจับสองมือ
อาจับอ่ะ
มันจะเป็นไม้ยาวๆแม่นางแม่นางแบบกระแทกอ่ะกระแทกแรงๆอ่ะแม่นาง
อืม
เหมือนที่แฟนแม่นางเคยกระแทกแม่นาง
แล้วมันจะหล่นไหมอ่ะมันจะหล่นไหม
หล่นมันหล่นลงมาแต่มันจะไม่หล่นลงมาโดนหัวด้วยหรอก
หล่นหล่นหล่นมันจะหล่น มันจะไม่หล่นเพราะว่ามันไม้มันยาวมากมันยาวเหมือนของผมเลย
อ๋อ
แม่นางกระแทกแรงๆเลยแม่นาง
อ่า
กระแทกเลยกระแทกเลยแม่นาง
มันไม่หล่น
ล่วงล่วงล่วงมาแล้วล่วงมาแล้ว
เกม เดี๋ยวนั่นลูกระเบิดหรือเปล่าร่วงลงมาอย่างนั้นอ่ะ
มะม่วงลูกนี้น้ำหนักประมาณ2
เออ
ตันได้
โอ้โห
เออ
โอ้โห โอ้โห
สองตัน
แม่นางโอเคสัก10 ลูกก็น่าจะอิ่มไปแม่นางเราด้วยแม่นางอยากกินผลไม้อะไรอีกอะ
เออ
เอ้ย เออเลือกเอา
ได้
แล้วท่านขุนอยากกินอะไร
อยากกินเอ๊ะบอกอยากกินองุ่น
องุ่นโอเคเราเดินไปต่อแม่นางสนใจกินส้มไหมแม่นาง
ส้มนั่นแม่ของ
ของขุนปื๊ด
เออใช่ เดี๋ยวเราเอาคนที่วาดคนอื่นมาเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
เออไปไปไปมีหลายปื๊ดไม่รู้หรอก มาแม่นาง แม่นางจะกินส้มไหมจ๊ะแม่นาง
ไม่เอาอะอยากกิน
จะกินอะไรแม่นาง
เนี่ยเอามะละกอไปเดี๋ยวไปนั่งตำส้มตำกัน
มะละกอมันสุกแล้วมันกินไม่ได้แล้วแม่นางมันสุกแล้ว
เออมะละกอเออมะละกอ เอามันสุกมันก็กินได้
สุกแล้วก็เสาดิ
มันต้องดิบ
สุกแล้วก็เสา
เออเสาไป
เออ
โอเคเราก็เดินมาถึงองุ่นแล้ว
เอ้ยมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
หวัดดียินดีต้อนรับสู่บ้านค่ะมาเก็บค่
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
เราอยู่สวนอะไรแป๊บเดียวมีคนเข้ามาขึ้นไป
ไม่ เขายืนอยู่ตรงรั้วไง
แวบกลับบ้านเออ
เออ
อ๋อเห็นคนยืนอยู่ตรงรั้วไงเออมาเก็บค่าเช่าบ้านหรือ
ก็อยู่ตรงนี้ เขามาสิทำไมเขาไม่
งวดที่แล้วกูไม่ได้จ่ายค่าบ้านหรือไงเนี่ยมาเก็บกูเนี่ย
นั่นสิร้อยวันพันปีไม่เห็นเคยมา
เออ
เออโธ่ขึ้นมาดิ น่ะไม่ขึ้นน้องแสนไม่เก็บเนาะ
ไหนขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิมาเก็บค่าบ้านเหรอ
เออกระทืบก็ได้เหี้ย
อย่ากระทืบกันแล้วเว้ย
ไหนค่าเช่าบ้านเหรองวดที่แล้วค่าก็จ่ายไปแล้วนะ
ใช่เปล่ามึงแอบไปเล่นการพนันปะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยมันยกพวกมามันยกพวกมามันมาสองตัวแล้ว
เอ้ย
มันมาสองตัวแล้วมันยกพวกมา
ไม่เดี๋ยวเขาปีนรั้วเข้ามาคอยดู
ไหนค่าเช่าบ้านเท่าไหร่ค่าเช่าบ้านเท่าไหร่มาสิวะ
ขึ้นมาสิ
เอ้ย กูอยากรู้ค่าเช่าบ้านนะตอนนี้เท่าไหร่
เอามันเนี้ย เขาเจ้าบ้านเท่าไหร่เออไม่ขึ้นมาไป กลับหาอะไรอ่ะ
ตำลึง
อ๋อเราใช้เงินตำลึงกับเงินวอน
เออเอาไอ้สรุปไอ้คนเก็บค่าเช่าไม่มาละดีแล้ว
ขี่ตำลึงล่ะโอ้ยเข้ามากันสองตัวละ อ๋อไอหานี่หมา
มาแล้วสองคน อุ้ยขอบคุณครับ อุ้ยเขาให้ผมอุ้ยขอบคุณครับ
อ๋อไอสัตว์มึงไปจ่ายค่าบ้านกูไม่ใช่คนละบทคนละบทผิดบทผิดบท
คนละบทคนละบท
ผิดบทไอ้เหี้ยผิดบท
เออคนละบท
กูจะไปเก็บกูจะไปเล่นบทนี่นะเก็บ <laughs> เล่นบทอ่ะ
เฮ้ยไหนวะ
เก็บค่าบ้านเหี้ย อยู่หน้า
เออ
โอเค
ทำไมพวกเจ้าไม่ขึ้นมากันล่ะ
เยอะมาก ช่างเถอะแม่นางมันแค่เป็นหมาเดินเล่ร่อนแถวนี้ปล่อยมัน
เรามาอยู่ที่สวนผลไม้ดีกว่า
ไปต่อดิต่อ
เนี่ย มากันสี่ตัวแล้วเนี่ยมากันสี่ตัวแล้วมันยกฝูงมาทำไมไม่ได้เฮียมันจะมากระทืบแล้ว
มะละกอไปเก็บมะละกอ
เฮ้ย
เนี่ย เฮียมาสี่ตัวไอ้สัตว์ ไอ้เฮียมันน่าไอ้เฮียนี่น่าจะเป็นหัวโจกน่าจะเป็นลูกพี่
หัวโจกแม่งเดี๋ยวขึ้นมายิงไส้ทะลักเลยเดี๋
มันไม่เรียกร้องเอ้ยมึงไปลูกซองมาดิ
ยวยิงไส้ทะลักเลยเนี่ย
ไอพี่จะไปเล้าไก่ทำไมพี่ไม่ไปเพลงคือ
เอาลูกซองมาดิ ลูกซองไอ้เฮียมันพิมพ์มาข้างล่างน่ะ
พี่ไปเล้าไก่ดิพี่
อ่านนี้มันอ่านว่าอะไรวะเฮ้ยมันพิมพ์ว่าอะไรวะ
เขาบอกว่าเพลงคือละ หมุก
อ๋อเพลงงานศพพ่อมึงตอนตายไง
เอ้ยโอ้ย เอ้ยใจเย็นเว้ยเราจะคุยดีกับเขาดิพี่พอเราไอ้นี่
ไม่ดีแล้วมันมายืนจ้องอ่ะดูมันมาจ้องหน้ามันสบอารมณ์แล้วเนี่ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวยิงเลย
มันยกพวกเข้ามาด้วยเนี่ยมันยกพวกเข้ามาด้วยเนี่ยมันยกพวกเข้ามาด้วยเนี่ยเนี่ยสาม
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่ต่อ
ตัวน่ะไป
พูดเสียงดังไม่ได้ยิน
เรากลับกันต่อเลยแม่นาง
อ่ะต่อดังอีก
มันไปแล้วใช่ไปกันยังไปกันยัง
อ่าไปเราไปเที่ยวเล้าไก่ดิเราไปเล้าไก่ไปเล้าไก่
ยังอยู่
ไปทำอะไรแล้วไก่
ก็ไปเชือดไง
เอ้า
ไปเออ
เชือดไก่ไง
มึงจะเชือดไก่ตั้งแต่เย็น
ยังไม่แดกอยู่เนี่ย
เออ
แล้วยังไม่เชือดเลยป้าปะ
ยังไม่ได้อาหารใหญ่เลยเนี่ยมื้อใหญ่ก็เป็นไก่หรือว่าจะไปคอกควายดิ
ทำควายเผากินกันไหม
หมูหมูพี่เอาหมู ไม่เอาพี่หมู
เดี๋ยววันนี้
กลัวมันไม่อร่อย
เนื่องจากแม่นางมาวันนี้ ข้าจะทำเป็นเนื้อวัวโคขุนให้แม่นางกิน
ผัดเป็ด
อ่า
กะหรี่
เออ
ผัด
ในคอกข้ามีวัวอยู่10ตัวแล้วก็ควายอยู่12ตัว
งั้นเอาวัวมาผัดเผ็ดสักสองตัว
ไอ้เหี้ยแดกหมดเลยนะ กูว่า2ตัวนั้นเลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะนาย
เออดิ
มาเลยแม่นาง
เอาไอ้เหี้ย ฝายาก็ล่วงหายออกเจอแล้ว
อ่า หมา2ตัวที่อยู่ข้างล่างอ่ะจะขโมยไก่ข้ากินหรือโอเคไปเดี๋ยวเราก็จะกลับไปละแค่นี้ก็พอแล้วเราแค่มาเก็บไข่เฉย
อืม
ๆข้าทำเหี้ยอะไรวะ
<laughs>
เขาว่าหนึ่ง
กู
ไปเราเดินกลับไปที่เรือนข้าดีกว่า
แกไปดูไก่ที่หายไปเปล่าหายกูตามไปยิงแม่งถึงบ้านเลยเนี่ย
เราเก็บแค่ไข่มาตอนนี้ข้าเก็บมาได้10ฟองข้าว่าจะไปต้มกินกับน้ำพริก
อร่อยนะพูดถึงนะอร่อย
อร่อยมาแล้วข้าก็เก็บหน่อไม้มาด้วยให้แม่นาง โอเคแม่นางก็นั่งรออยู่ตรงนี้สักครู่อยู่กับพ่อขุนไปก่อนเดี๋ยวข้าจะเข้าหลังครัวไปก่อนข้าจะไป
เฮ้ย
ทำธุรกิจส่วนตัว
เดี๋ยวกูจะไปเผ็ดผัดเฮ้ยเดี๋ยวกูมาไปจับปลาไหลผัดเผ็ดปลาไหลกินก่อนเย็นเนี้ย
เดี๋ยว มาในเวลาทำอาหารตอนนี้ก็ตกดึกแล้วนะแม่นาง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
ตีสาม
ทุ่มได้เอ้ย6 โมงเพราะตอนนี้มันเย็นละ6 โมงสมัยนั้นก็
เสียงอะไรอ่ะ
มืดละ เสียงลมเพลลมพัด
ใครขับรถ
ตัวเจ็ด
ฝนตกฝนตกลงมาแล้วเก็บผ้า
โอ
เก็บ้ผ้าไปพักเลย
ข้าทำอาหารเสร็จแล้วเมนูที่ข้านำเสนอคือเมนูแรกคือไข่ต้ม
ผัดเผ็ดปลาไหลมาแล้ว
ไข่ต้ม
ผัดเผ็ดปลาไหลของขุนเพแล้วก็มีน้ำพริกเนาะแล้วก็ข้าก็ต้มหน่อไม้มาให้
อ่าแล้วไงต่อ
หวัดดี เฮ้ยมันขึ้นเรือนกูไม่ขออนุญาตเหรอต่อยกูไม่ให้สัตว์
เฮ้ย
มันขึ้นเรือนกูไม่ขออนุญาต
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง พารินและแม่นางแก้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันไว้ติดตามตอนต่อไป หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ทีมงานก็ต้องขอกราบอภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ